ทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะก็ร่วมกับสำนักงานพัฒนาแห่งสหประชาชาติเร่งจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาดอยอินทนนท์ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวบนดอยอินทนนท์ค่ะ นายทรงธรรมสุขสว่างผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าผู้อำนวยการโครงการเร่งเสริมความยั่งยืนของระบบการจัดการพื้นที่คุ้มครองได้กล่าวเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการพิจารณาร่างหลักเกณฑ์กองทุนเพื่อการอนุรักษ์ดอยอินทนนท์ว่าขณะนี้ได้มีการเชิญบรรดาผู้ประกอบการผู้มีส่วนเกี่ยวข้องบนดอยอินทนนท์มาร่วมหารือและวางมาตรการหลักเกณฑ์ของกองทุนเพื่ออนุรักษ์ดอยอินทนนท์และคัดเลือกคณะกรรมการซึ่งเห็นว่าจะต้องเร่งการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนดอยอินทนนท์ก่อนที่จะเสื่อมโทรมโดยระบุว่างบประมาณ300ล้านบาทในการจัดการดูแลผืนป่าระยะเวลา10ปีไม่สามารถที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าได้เพียงพอ
เราจะเริ่มเนี่ย ตอนนี้เราจะมีการปล่อยควางผา คือเราจะให้รูปแบบของการเป็นกองทุนเนี่ยโดยการ ทั้ง in kind in cash หมายความว่าให้เงินงบประมาณด้วยแล้วก็ให้การบริหารจัดการด้วยก่อนนี่ในส่วนของโครงการนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ทำโดยภาครัฐฝ่ายเดียว เราจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ดูแลรักษาดอยอินทนนท์ในปัจจุบันไม่ว่า กรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติ NGO ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวแม้แต่ผู้ประกอบการโรงแรมที่อยู่ในเชียงใหม่ ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการจัดตั้งกองทุนนี้ทั้งหมด แต่ว่า UNDP จะเป็นผู้ support เริ่มแรกครับ
สำหรับการอนุรักษ์ดอยอินทนนท์นั้นเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและสำนักงานพัฒนาแห่งสหประชาชาติในการตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาดอยอินทนนท์เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยว